เช้านี้ที่หมอชิด
ต่อเนื่องกันที่ Green Report เลยนะคะ วันนี้คุณบีกมลาสจะพาเราไปดูการใช้ธรรมชาติบำบัดในช่วงโควิด สิบเก้า ที่สวนสาธารณะไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เช้านี้พาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมเทศกาลดอกไม้ Bangkok Flora Festival ที่จัดขึ้นที่สวนจตุจักรกรุงเทพมหานคร มีให้ชมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะคะ นอกจากสวนดอกไม้แล้ว ในช่วงที่สวนปิดไปมีการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมอย่างไรอีกบ้าง ไปชมกันค่ะ
อย่างสวนจตุจักรเราเราก็ทำเรื่องเป็นเรื่องของดอกไม้นะครับมีการปลูกดอกไม้ตามฤดูกาลจริงๆเราจะหมุนเวียนไปตามแต่ละสวนอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนสวนต่างๆที่เราเราดำเนินการเนี่ยมีหลายสวนที่เราเข้าไปตัดแต่งต้นไม้มีการเพิ่มเติมต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนลุมเองที่ที่เราก็เห็นอยู่ในสภาพเขาตอนนี้ที่ทรุดโทรมไปซึ่งเรามีโครงการในเรื่องของ Green Bangkok มีการที่จะปรับปรุงสวนของเรายิ่งสวนลุมร้อยปีในปีหกแปดเนี่ยเราก็จะมีงบประมาณในการที่จะไปรีโนเวททั้งหมดในสวนเพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้น
สวนจตุจักรมีผู้ใช้บริการในวันธรรมดาประมาณ ห้าพัน คน แต่หลังๆมานี้มีผู้เข้าใช้บริการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ซึ่งจากการพูดคุยกับผู้มาเที่ยวสวนระบุว่าการได้มาสวนถือเป็นการคลายเครียดที่ดีค่ะ
โอ้โหช่วงที่ปิดโควิดนี่หงุดหงิดมากไม่ได้ออกกำลังกายทำให้เราใจห่อเหี่ยวตื่นตระหนก แล้วก็เหมือนจะ เป็นโรคจิตอะถ้ามีสวนนี่มันมันทำให้อารมณ์เรามีมีมีอารมณ์ชุ่มชื้นขึ้นถ้าได้ผ่อนคลายเยอะ
ค่ะ แล้วในมุมมองของพี่พี่คิดว่าในช่วงที่เขาปิดไปประมาณสักเกือบเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของสวนบ้างไหม
อ่า โอ้โหเห็นเห็นรู้สึกว่าต้นไม้สวยงามขึ้นแล้วก็บรรยากาศดีขึ้น
ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีพื้นที่สีเขียว เจ็ดจุดสองเก้า ตารางเมตรต่อคน ซึ่งยังน้อยกว่าที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงดำเนินการเพิ่มต้นไม้ หนึ่งในวิธีการคือการแจกจ่ายกล้าไม้ให้กับประชาชน นำไปปลูกในสถานที่ต่างๆ โดยตั้งเป้ามีพื้นที่สีเขียว สิบ ตารางเมตรต่อคนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ช่วงนี้มีการปรับแผนเปิดให้บริการสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร เป็นเวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยอนุญาตเฉพาะการเดินและวิ่งเท่านั้น เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
เช้านี้ที่หมอชิด